ตัดต่อเร็วๆก็ช่วยได้ ตัดต่อให้เราตึ๊บตึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บก็สนุกได้ ความเป็นเรื่องอ่ะ ไม่เป็นไรคือความเป็นเรื่องที่ว่าประมาณนั้นได้อยู่แต่ว่า พี่อยากให้แค่ถึงว่า
เขาจะแปลงขา พอจะทาปั๊บเนี่ย
เมื่อ กี้กำลังหัวเราะอยู่แล้วก็หันหน้าขึ้นมาปุ๊บพอดีไอ้คนกำลังทานกำลังเมาครับ ทามันโดนหน้าเพื่อน
ก็ใช่ไง พูดเรื่อง walking เนี่ย คือผมว่าใจมุกแล้ว จะพูดเรื่อง walking
อันเนี้ยดีป่ะพี่ว่ามันจะสนุกเรื่องนี้สนุกโดยตรงที่ไอ้พระเอกอ่ะไม่ใช่คนดีอะไรมาก คือรู้สึกแค่ว่าตัวเองซวยไปอยู่ที่ไหนก็ซวยกะว่าหนีความซวยคือพี่ว่าหนีจากกรุงเทพไม่ได้อะไรก็คือซวยจน
คือปีนี้ สนุกปีอื่นๆปีที่ผ่านมาเพราะว่า อาจจะเพราะว่าน้องๆหลายๆคนมีทักษะกันบ้างแล้วนะแล้วก็หลายๆคนคือเด็กชุดนี้ค่อนข้างจะกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นตัวในการทำงานแล้วก็กล้าคิดกล้าแสดงออกนะ มันทำให้คนที่มาเป็นวิทยากรหรือมาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยสนุกไปด้วยแล้วก็ตื่นเต้นนะคือตอนนี้อยากดูหนังมากแล้วอยากดูแบบอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจะได้ดูหนังของเด็กทั้ง3ทีมอยากเห็น ชุมชนที่มีส่วนร่วมกับเด็กๆที่เป็นคนทำหนังเหล่านี้ซึ่งมันน่าจะออกมาได้สนุกแล้วก็น่าสนใจมากครับ
ก็ดีครับ เด็กก็น้องๆเก่งครับ ดี
คิดว่า
ชนะชัวร์ๆครับ <laughs> ชนะชัวร์ๆน้องๆดีน้องมีไอเดีย น้องมีไอเดียน้องปรับได้ แค่เพิ่มเติมส่วนที่มันขาดไปเล็กๆหน่อยๆให้อะไรอย่างเงี้ยครับไกด์ไอเดียให้น้องก็คิดต่อยอดได้
เกินคาดนะเขา มีวิธีคิดที่ถูกต้องเลย จริงๆแล้วทั้งสามทีมเลยนะ เห็นวิธีคิดอ่ะ ผมว่าเกินคาดนะ ส่วนในกลุ่มที่ผมดูแลเองก็เห็นจุดบอดบางอย่างนั่นแหละ แต่เขานิดเดียวเขาก็เข้าใจ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดมา ได้เลย แล้วผมชี้แนะบางอย่างเขาคลิกปุ๊บเร็วเลยอ่ะแล้วก็ได้เลย
โอ้สบายครับ
ถ่ายไปกี่ซีนแล้ววันนี้
ก็2-3 ซีนแล้วมั้งครับ
กินข้าวเองเนี่ย
ท้องยังร้องอยู่เลยครับ นี่ไม่เป็นไรครับ มันยังพอทนได้อยู่
เอาไม่ตัดไปตอนมาไล่เหรอ
เนี่ยใส่เสียงตอนแบบ ภาพคัดที่ไม่เป็นภาพ
ถ่ายไปแล้ว2ซีนค่ะ
เหลืออีกเยอะไหม
เหลืออีกเยอะไหมก็เหลืออีก5ซีนค่ะ ก็แสดงดีค่ะเขาหลายอยู่นู่นค่ะ
นี่คุณนะเอาเครดิตพร้อมคือเขาก็ตั้งใจเล่นกันดีแล้วก็ด้วยความเป็นธรรมชาติเป็นชาวบ้านจริงๆมันเลยได้ความสดได้ความเรียวความสมจริงมันเลยดูหนังน่าจะออกสนุกนะ ชอบครับ
อะไรเยอะแยะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งที่สอง ซีนหนึ่งแล้วไอ้จะนักใจ
นี่ได้กี่ซีนแล้วซีนหนึ่ง
ซีน
ซีนโอ้สุดยอดมาก
พี่ถามก็ขึ้นแล้ว
อินเสิร์ตรูป
พี่ถามเขาแล้วว่าเขาว่าไปเรียนหมดไม่เหลือสักคนหรือเปล่า ว่า
ต้อง4 โมงงั้นต้อง
4 โมง
ถ่ายอันนี้จะถ่ายก่อนได้
คือ เป็น วันวันหนึ่งที่เหนื่อยมากครับ
กู้ครับข้าวมาตอนนี้
หิวนะครับกู้ครับ
มันสียางบ่ได้แล้วเลยครับ
นั่งรอนักแสดง2 ชั่วโมงต้องโทรปรึกษาเอ้ยอาบน้ำไม่รู้แล้ววะ
นั่งรอยังไง
เสร็จไปแล้วครับ
มีวัยรุ่นอยู่คนนึงว่างอยู่ก็รออาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่เอามันออกมา
สุดยอดครับเต็มที่
ขอให้เปลี่ยนเสื้อทุกคนรถจะได้ใช้ทุกคน
คือไม่มีใครรู้จัก คนเพื่อนแถวนี้เลย
ใช่ครับเป็นคนต่างถิ่นที่รู้จัก
ยังหารถ
เปลี่ยนจาก
ไปหอดน้องมึงครับ จะบ้าวิ่งไป คนปั่นจักรยาน
เพราะว่ามันจะได้ไปเหยียบไปค่ะ
โอ้ยเหนื่อย
อีกกี่ซีนเนี่ยเสร็จ
โอ้อีกเยอะครับเพิ่งถ่ายได้2 ซีน 3 ซีนเลยครับ
ทำเทศกาลหนังนะครับก็เริ่มเห็นว่า ปีถัดมานี่ก็จะมีการพัฒนาการของทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งทักษะเด็กๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะปีนี้นี่ต้องยอมรับว่าเด็กคือเด็กที่เป็นแล้วครับเป็นแล้วสามารถที่จะทำคนทำภาพยนตร์สั้นหรือว่าเป็นทำหนังรุ่นเยาว์ที่ดีในอนาคตได้นะและซึ่งปากคาดเป็นที่หนึ่งในนั้นที่มาทำพิสูจน์ให้รู้ว่าต่างจังหวัดก็สามารถทำอะไรได้ดีแล้วก็ได้เก่งไม่แพ้เด็กในเมืองเหมือนกันครับ
คือเอาโดยรวมก่อนนะครับโดยรวมผมว่ามาตั้งแต่ปีแรกกับพี่ออสเหมือนกันความร่วมมือจากน้องๆก็จะน้อยหน่อย <laughs> คือถามอะไรไปก็จะ dead air กลับมาแล้วเราก็จะเขินๆหน่อยปีล่าสุดเนี่ยปีที่3แล้วเนี่ยต่างกันมากเลยครับพูดอะไรก็ตอบบางทียังตอบไม่เสร็จเลยมีคำถามใหม่มารอเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันรู้สึกสนุกเวลาสอนแล้วรู้สึกว่าน้องๆเก่งขึ้นมากกลุ่มที่พี่เป็นที่ปรึกษาก็เก่งมากครับคือคุยเราให้ไอเดียไปนิดนึงก็น้องก็ต่อยอดไปได้เองละจริงๆรู้สึกเลยเหมือนน้องไม่ได้อยากได้เราแล้วจริงๆพอบอกน้องคิดกันเองหมดละทำเองหมดละถ้าน้องไปเรียนนิเทศพี่ว่าได้เป็นเหมือนพี่ออสอะได้เป็นกลุ่มแกนนำของกลุ่มเวลาไปเรียนในมหาลัยได้เลยสบายๆเรียนรู้ไปก่อนแล้วเรื่องถ่ายเรื่องออกกองมีความรับผิดชอบรู้จักการประสานงานกับคนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันยากเหมือนกันนะเวลาเราไปเข้ามหาลัยแล้วต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่เนี้ยน้องเขาได้เริ่มทำไปแล้วอะ
วิธีการทำงานของน้องดีขึ้นครับแต่ก็ยังที่จับตามองคือเรื่องของการทำคอนเทนต์อยู่การทำการเนื้อหาที่จะสื่อสารนี่อันนี้ยังไม่เห็นพัฒนาการแต่ว่ายังไม่เยอะมากนะ
ถ้าเสร็จแล้วอาจจะรู้
จะรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเรื่องวิธีการออกกองถ่ายเรื่องการปฏิบัติตนในการทำงานในการกองถ่ายเนี่ยเขาก็ไม่หายห่วงแล้วครับ
โดยปกติเวลาเราจะดูหนังสั้นมันจะมาเพราะว่าหนังนักศึกษาเวลาดูหนังนักศึกษาเนี่ยเราก็จะ set up การดูของเราเป็นอีกแบบถ้าเกิดเราจะมาดูหนังเขาเราจะต้องเผื่ออะไรบางอย่างไว้เผื่อผิดเผื่อพลาดแล้วให้อภัยเขาไว้แล้วก็ดูเจตนาดูวิธีคิดเขาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้หนังนักศึกษาเขาก็พัฒนาขึ้นแต่เวลาพูดถึงหนังนักเรียนเนี่ยก็คือต่ำกว่านักศึกษาขึ้นมาเนี่ยคือระดับมัธยมเนี่ยเราจะแทบไม่ได้หวังอะไรเลยไม่ได้คาดหวังคือการเผื่อใจที่แบบเปิดไปหมดเลยแล้วก็แค่เห็นเขามีความคิดอยากจะทำหนังแค่นี้เราก็พอใจแล้วแต่พอมาดูของที่นี่แล้วมันต้องเปลี่ยนความคิดแล้วฮะรู้สึกว่า มันเผื่อใจไม่ได้เลย ผมได้ลองใช้ คำพูดคำถามคำตอบหรือความคิดบางอย่างที่เคยใช้สื่อสารกับระดับผู้ใหญ่ปรากฏว่าเขาตอบโต้ได้ดีเกินคาดอ่ะ คือเรียกว่ามาปากคาดเนี่ยมันเกินคาด นะครับน้องเขาคว้าไมค์มาโดยที่ยังไม่รู้จะพูดอะไรด้วยซ้ำ <laughs> เอ้ยเด็กที่นี่ไม่ธรรมดาละแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เลยมองเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ฟังเขา present ทั้ง3ทีมดีใจที่มันมีวันนี้แล้ววันที่เด็กนักเรียนเนี่ยที่ไม่ได้เรียนหนังโดยตรงเพียงแค่ชมรมเพียงแค่ใจรักแล้วก็ทุกคนต่อสู้มาเพื่อจะทำหนังแต่กลุ่มพวกนี้คือเขาเป็นเด็กกิจกรรมจริงๆแล้วเขาทำกิจกรรมที่เขา มีใจรักอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ทำหนังปีหนึ่งเป็นหลักสิบสิบเรื่องนะหลายสิบเรื่องต่อปีเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆสำหรับกลุ่มของผมที่ได้ทำหนังกันเนี่ยคือเขาพูดมาเราพูดจุดอ่อนอ่ะพูดจุดจิ้มนิดนึงปั๊บเขาคลิกทันทีแล้วเขาคิดใหม่แก้ปัญหาไอฉากจบอ่ะมันเหมือนว่าเขายังคิดจะไม่จบอ่ะแล้วผมก็ชี้แนะว่ามันทำอะไรได้อีกใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งออกมาให้คำตอบแล้วดีมากๆแล้วลงตัวมากๆก็เป็นอนาคตที่ดีผมเชื่อมั่นได้เลยว่าเด็กกลุ่มเหล่านี้ จะโตไปทางสายการทำภาพยนตร์นะทั้งวิธีคิดทั้งการทำงานทั้งประสบการณ์ สวยสวยงามแน่ๆนะครับ